สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับเกม คุณยาย granny ภาคแรกนะ เราอยู่กับเกมคุณยาย granny ภาคแรกนะ เฮ้ยอย่านะคุณยายเป็นมุม ก็ตามที่เห็นนะ เราจะไปหาวิธีจัดการคุณยายแมงมุมกัน ดูซิว่า อาวุธอะไร หรือเราจะจัดการกับคุณยายแมงมุมยังไง ไปดูกันเลย เอ่อสิ่งที่เราคิดไว้อะนะเราก็มีหลายวิธี วิธีที่หนึ่ง เอาเอาเป็นวิธีแรกก่อนเลย กับลูกดอกยาสลบ เราไปดูกันซิว่าลูกดอกยาสลบเนี่ย จะทำอะไรคุณยายแมงมุมได้ไหมนะ ไปเลย นี่เดินเข้ามา ในนี้ เฮ้ย คุณยายหัวแมงมุม คุณยายหัวแมงมุมอยู่ไหน ตอนแรกเราก็ต้องหาตัวคุณยายแมงมุมกันก่อน เฮ้ยไม่มี นะเดินหากันก่อนนะ คิดว่าวิธีนี้จะได้ผลนะ เสียงคุณยายแมงมุมเดินอยู่แถวนี้ เฮ้ยทางไหนอะ เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ยังวิ่งผ่านไปแวบๆนั่นไงเฮ้ยหนึ่งยกยิงอ่ะ ไม่ได้ผลเฮ้ยไม่ได้ผลนะ วิธีแรกไม่ได้ผลเฮ้ยเอาใหม่หยิบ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 ไม่ได้ หยิบไม่ได้รอก่อน รอก่อน ลองอีกรอบหนึ่งสิหรือว่าเราตาฝาดไปกันแน่ นี่ไงยิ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 ง เอ้ยเริ่มแรกก็ตายเลยอ่ะ วิธีที่สอง ดอกยาสลบไม่ได้ผล วิธีต่อไป สำหรับวิธีต่อไปนะ เอาเป็นว่า เราไปหาปืนลูกซอง ลองยิง คุณยายแมงมุมดูนะ ว่าคุณยายแมงมุมจะเดดสมอลเล่หรือเปล่า เอาละนี่ปืนลูกซองมาแล้วเร็วทันใจมาเลย คราวนี้คุณยายแมงมุมจะต้องเด็ดสมอลเล่แน่นอน ออกมาเลยคุณยายผมมาพร้อมกับความมั่นใจ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ ไม่ออกมาใช่ไหม เอ้ย คุณยายแมงมุมแอบสิท่ารู้แล้ว นี่ไงมาแล้วนี่แน่ เด็ดเด็ดสมอสสสมอเล่เออเออเออวิ่งเฮ้ยไม่ตายอ่ะ ไม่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 ตาย คุณยาย คุณยายแมงมุม โคตรโหด วิธีที่สาม วิธีต่อไป นี่ แข็งแน่ คุณยายแมงมุมแข็งแน่ เจอแผ่นแช่แข็งเข้าไป คุณยายยังหัวหลุดมาแล้ว แล้วคุณยายแมงมุมจะไม่เหลืออะไร เจอของจริง ไปเลย อ่ารอบสอง เสร็จ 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 เสร็จแน่ นี่เราจะวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยว หา หาจุดวางก่อน อ่า เอาตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้ละกัน นี่ เสียงมาแล้ว เสียงคุณยายแมงมุมเดินมาแล้ว อ่า เอานี่เสร็จเลย โยน นี่ เรียบร้อย แข็ง แข็ง ไอ้เฮ้ย คุณยายเตะปิวเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหว เฮ้ย หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห แผ่นแช่แข็งก็เอาไม่อยู่ โอ้ย คุณยายเตะสปิว เตะสปิวเป็นใบไม้เลยอ่ะ โคตรโหดอ่ะ แล้วไม่ให้เราออกไปด้วย วิธีที่สี่ วิธีนี้ เราเพิ่งคิดค้นได้ มันจะต้องใช้อุปกรณ์อยู่สองอย่าง หนึ่ง ปืน กับสอง ถังน้ำมันนั่นเอง เราจะเอาปืนนะ ยิงถังน้ำมัน ขั้นแรก เราได้ปืนมาแล้ว เราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ มีปืนปืนปืนติดทนได้ไง อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณยาย แล้วแล้วเราเอาถังน้ำมันวางไว้ข้างนอก แล้วคุณยายจะเห็นไหม เฮ้ยคุณยายไปยัง คุณยายไม่ยอมไปอ่ะ เอาละผมก็จะจะหยิบแล้วนะนี่เอ้ยได้ได้แล้วเฮ้ยคุณยายยังอยู่นั่น เอาละได้แล้ว คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ ปืนค้างอยู่ก็ไม่เป็นไร เสร็จแน่ นี่วางถังน้ำมันไว้ตรงนั้น หยิบปืนขึ้นมา เกียมเดทเกียมเดท อ่า ไม่มีคุณยาย ล่อคุณยายก่อน ยายจ๋า ยายแมงมุมจ๋ามานี่หน่อย มากินระเบิดหน่อยคุณยาย เอาละนั่งรออยู่ตรงนี้ดีกว่า รอคุณยายมา แล้วเราก็ยิงถังน้ำมัน ว่าแต่เราจะยิงมุมไหนดีนะ ยิงมุมนี้ไอ้ยิงมุมนี้ เอาละ แบบนี้ก็แล้วกันถอยมาหน่อย เอามาใกล้ๆยังไงเอาเจอแล้ว มาเลยเสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จแน่นี่แน่ยิงเอ้ย เฮ้ย คุณคุณคุณยายเตะถังหนีแล้วเรา เฮ้ย เออ วืด วืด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  คุณยายเตะถังน้ำมันหนี แล้ว โถเอ้ย ลูกกระสุนมีเลือกเดียวซะด้วย แม่ เสียเวลาเวลาจริงๆแต่เราก็คงจะต้อง เดินลงไปเอากระสุน คุณยายนะคุณยาย เอาละ เอาใหม่ก็เอาใหม่ รอสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะไปหา โถเอาสักไกลเลย จะเจอคุณยายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีเฮ้ยเรามีปืนนี่หว่าเอ้านี่ก็เตสสมอเล่ไปเลย นี่ ชอบขัดขวางอ่ะ คุณยาย เออลูกกระสุนลูกลูกกระสุนอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไง เอาลูกกระสุนตรงนี้ก็ได้ ไป ทำตามแผน ระเบิดเป็นชิ้น แขนขากระจุยแน่ หนังเหนียวนัก เจอแน่ เอาละ ต่อให้เป็น คุณยายหรืออะไรก็แล้วแต่ เจอแผนนี้เข้าไป กระจายเป็นชุด อยู่บนนั้นนี่เอง เอาละ รออยู่ตรงนี้แหละ รอ เฮ้ยลูกลูกคุณยายแมงมุม วิ่งกันให้เกลื่อนไปหมด มาแล้วนี่หนึ่งสองเรียบร้อยแน่นี่แน่เสร็จ ไม่ ไม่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 เสร็จ อะไร ทิ้งปืนไปเลย อะไรกัน นี่มันมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะ วิธีที่ห้า ห้า นี่มีอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้ ทำให้คุณยายแสบตามาละ อย่างน้อย ถ้าคุณยายแมงมุมไม่ตายอะนะ ให้แสบตาก็ยังดี เอาละ มาเลย แสบตาแน่ ตายากเย็นนัก รับรองจะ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 ฉีดฉีดสเปรย์พ่นไปไปไป สเปรย์พ่นไปอ้า